สวัสดีครับมาดู ผลคู่ นิเคอินะครับ เช้าบ่ายนะครับของวันพุธที่สิบนะครับสองตัวบนนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับของสองรอบนะครับ เช้าบ่ายนะครับเดี๋ยวเช้าบ่ายทำยังไงมาดูกันในกลางคลิปนะครับ เลขของวันพุธนะครับคือเลข ห้าหนึ่งนะครับคำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือเอาห้าสิบเอ็ดบวกยี่สิบสี่จะได้เจ็ดสิบห้านะครับ ห้าสิบเอ็ดลบยี่สิบสี่จะได้ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับก็คือกดในเว็บจิ้มตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบห้านะครับ เหมือนเดิมนะครับตอนกดจริงบางท่านจะตัดทิ้งตัวสองตัวตัดได้นะครับแต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็เช้าหลุดนะครับเช้านี้เคอิหลุดนะครับจะมาถูกรอบบ่ายนะครับ บ่ายปิดสองตัวบนนะครับที่ห้าหกนะครับก็มาถูกรอบบ่ายนะครับส่วนมันมีสองรอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับเช้าถูกคือหยุดนะครับเช้าไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายนะครับ แล้วก็ ใน YouTube กับ Facebook นี่ผมจะลงให้หลักๆคือจันทร์กับอังคารนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันไปปีละหกร้อยบาทครับปีละหกร้อยบาทครับตามอัดก็ได้ทั้งปีครับ ส่วนปลอดภัยที่สุดในการเล่นคือถ้าถ้ามันหลุดก็ให้หยุดก่อนหนึ่งวันนะครับรอเลขมันเข้าแล้วค่อยอัดตามช่วงที่มันถูกครับ เพราะช่วงที่มันถูกอัดคือได้กำไรนะครับ โอเคผมขอจบคลิปผลของนิเคอิไปเพียงแค่นี้นะครับ